อย่ายึดมั่นในความไม่ยึดมั่น ในการปฏิบัติธรรมนั้น เราจะได้ยินคำกล่าวแบบนี้อยู่บ่อยๆ คือให้ละให้วาง ไม่เอา ไม่ยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวาง สักแต่ว่ารู้ คำเหล่านี้ล้วนมีความหมายแบบเดียวกัน แต่ในทางปฏิบัตินั้น เราจะต้องทำอย่างไร จึงจะให้เกิดผลดังที่ได้กล่าวเอาไว้ได้จริงๆ คำว่าไม่เอา มีความหมายว่า ไม่เอามายึดว่าเป็นเรา เป็นของเรา ไม่เอาไปปรุงแต่ง ไม่เอามาพัวพัน ไม่เอามาเป็นทุกข์ ไม่เอามาเป็นสาระ คำว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น ก็มีความหมายว่า ไม่เอาไปยึดหมายด้วยทิฏฐิ หรือความเชื่อ ความเข้าใจอย่างผิดๆว่า เป็นเรา เป็นของเรา ส่วนคำว่าปล่อยวาง เพียงสักแต่ว่า ก็ล้วนมีความหมายไปในลักษณะเดียวกันนะครับ คำทั้งหมดข้างต้นนั้น ล้วนแล้วแต่ความหมายเดียวกัน หรือว่าคล้ายกัน นั่นก็คือไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เราควบคุมบังคับไม่ได้ เราจึงควรปล่อยวาง ไม่ยึดถือ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เราควรที่จะปฏิบัติ หรือทำอย่างไร จึงทำให้เกิดผลเป็นไปได้ดังคำที่พูดที่กล่าวมานั้น ซึ่งเราสามารถสรุปว่าจะทำได้ก็ด้วยการปฏิบัติจริง โดยการวางใจให้เป็นกลาง ด้วยการไม่เข้าไปพัวพัน หรือปรุงแต่ง ด้วยความคิดนึกใดๆ จึงจะเกิดเป็นผลที่สำเร็จได้ครับ ความยึดมั่นอะไรบ้างที่ทำให้เราทุกข์ คุณพศินอินทรวงศ์ได้สรุปความยึดมั่นเอาไว้10อย่าง อย่างแรก ยึดมั่นในร่างกายและวัตถุของตน คือเข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นของตน ยึดว่าสิ่งต่างๆเป็นของตน เช่นนี่คือบ้านของเรา เงินทองของเรา อย่างที่สอง ยึดในตัวบุคคล คือการเข้าไปยึดบุคคลที่เกี่ยวโยงกับเรา และเข้าใจผิดว่าเป็นของเรา และเขาเหล่านั้นควรทำให้เรารู้สึกพอใจ อย่างที่สาม ยึดในมายาคติของภาพลักษณ์ชื่อเสียง คือมีแนวคิดว่าบุคคลอื่นต้องคิดกับตนเอง ในแบบที่ตนเองอยากให้เห็น อยากให้รู้สึก หากได้รับการตอบสนองอย่างที่ต้องการก็พอใจ หากตรงกันข้ามก็ไม่พอใจ ข้อที่ 4 ยึดในตัณหาของตน คือยึดในความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ยึดว่าฉันจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ อยากแล้วเมื่อพลาดไป จากที่ตั้งไว้ก็ทุกข์ อย่างที่ 5 ยึดในอารมณ์ของตน คือยึดในความพอใจ ไม่พอใจของตน โดยยึดว่าฉันมีความสุข ฉันมีความทุกข์ ฉันเหงา ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกนั้น เป็นเพียงกระบวนการซึ่งเกิดตามเหตุและปัจจัย ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ถาวร ข้อที่ 6 ยึดในอุดมคติของตน และปฏิเสธสิ่งที่อยู่นอกเหนืออุดมคติของตน ความขัดแย้งระหว่างบุคคล หรือระดับครอบครัว หรือแม้แต่ระดับประเทศ ล้วนเกิดจากความยึดติดประเภทนี้ครับ ข้อที่ 7 ยึดในความสงบของตน คือพยายามรักษาความสุข ความสงบใจเอาไว้ไม่ให้เสื่อม เมื่อรักษาไม่ได้จึงทุกข์ ขุ่นมัวในใจ ข้อที่ 8 ยึดในประสบการณ์เก่าๆ และความทรงจำ ทำให้เกิดการตั้งค่า การให้ราคา การตีความ ว่าสิ่งนั้นดีไม่ดี จึงเกิดมายาสมมุติขึ้น แม้การยึดติดในตำราความรู้ที่เคยศึกษามา มักนำไปสู่การปิดกั้นสติปัญญาของตนเอง ข้อที่ 9 ยึดในเวลา คือเข้าใจว่าเวลานั้นมีอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ทั้งที่เวลาจริงๆนั้นมีเพียงปัจจุบันเท่านั้น เพราะอดีตเกิดจากความจำ ส่วนอนาคตนั้นเกิดจากความปรุงแต่งของเรา ข้อที่ 10 ยึดในตัวตนของตนเอง นั่นคือสำคัญมั่นหมายว่ามีตัวตนอยู่บนโลก โดยไม่เข้าใจว่ามันมีกระบวนการปรุงแต่งเชื่อมโยงต่างๆ จนทำให้เกิดเป็นตัวตน ยิ่งสมมุติว่าตัวตนของเราประเสริฐเลอเลิศมากแค่ไหน ความสมมุติก็ยิ่งแน่นหนามากเท่านั้น ความยึดทั้ง10ประเภทนี้ หากใครยึดมากก็ยิ่งทุกข์มาก ลองสังเกตชีวิตของเรากันดูครับว่า ทุกวันนี้เรากำลังใช้ชีวิตเพื่อความยึดมั่นอะไรกันบ้าง ท่านพุทธทาสได้กล่าวไว้เกี่ยวกับการศึกษา หลักพระพุทธศาสนาไว้ว่า ต้องเป็นไปเพื่อความไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่เสมอ ถ้าเรื่องนี้สอนไปในทางยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ เป็นอันว่าปัดทิ้งได้เลย หลักเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นนี้ จะเป็นหลักที่เด็ดขาดตายตัว การพูดว่า ทุกข์เพราะยึดมั่นนั้นถูกกว่า เข้าใจได้ง่ายกว่าที่จะพูดว่า ทุกข์เพราะตัณหา เพราะยึดมั่นสิ่งใดก็หนักอกหนักใจเพราะสิ่งนั้น และตามกฎปฏิจจสมุปบาท ก็กล่าวว่า ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปทาน อุปทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพชาติทุกข์ นั่นคือตัณหาต้องปรุงเป็นอุปทาน คือยึดมั่นถือมั่นเสียก่อน จึงจะเกิดความหนักและเป็นทุกข์ได้ ดังที่ได้กล่าวไว้ในภารสุตตคาถา ที่ว่าภาระหเวปัญจขันธา ภาราทานังทุกขังโลเก ซึ่งแปลว่า ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก เราจะเห็นได้ว่าบรรดาวิชาความรู้การปฏิบัติทั้งหมด และผลของการปฏิบัติทั้งหมดในพุทธศาสนานั้น สรุปลงได้ในประโยคที่ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น และเรียกได้ว่าเป็นหัวใจของพุทธศาสนาได้จริง ดังนั้นถ้าเราจะดับตัณหาหรืออุปทาน เราก็ต้องดับด้วยหัวใจของพุทธศาสนานี่เองครับ ธรรมทั้งปวงนั้นเป็นอนัตตา นั่นคือไม่มีตัวตน ไม่ใช่ตัวตน ดังนั้นเราก็ไม่ควรยึดมั่นกับมัน ส่วนศีลสมาธิและปัญญา หรือไตรสิกขานั้น เป็นเหมือนยานพาหนะ ใช้ในการเดินทาง ไปให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ไม่ใช่ให้เราไปเก็บเอามายึดถือ หรือเอามาหาบเอามาหามเอาไว้ ด้วยความหวงแหนนะครับ ดังนั้นจงทำจิตให้ว่างจากการยึดถืออย่างเดียว หน้าที่ทั้งปวงก็จะหมดลง โดยไม่ต้องมีตัวตนของใคร นอกจากจิต ซึ่งหมดความยึดถือว่า ตัวมันเองเป็นตัวตนอย่างเด็ดขาดแล้วครับ ดังเช่นในพระไตรปิฎก จุลตัณหาสังขยสูตร กล่าวไว้ว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ที่ปราสาทของมิคารมาตา ณ บุพาราม เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นท้าวสักกะจอมเทพ ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่าไหร่ ภิกษุจึงชื่อว่าเป็นผู้หลุดพ้นแล้วด้วยธรรม เป็นที่สิ้นตัณหา มีความสำเร็จสูงสุด มีความเกษมจากโยคะสูงสุด ประพฤติพรหมจรรย์ถึงที่สุด เป็นผู้ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคตรัสว่า จอมเทพ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้สดับว่า ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น ถ้าข้อนั้นภิกษุได้สดับแล้ว อย่างนี้ว่า ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น ภิกษุนั้นย่อมรู้ธรรมทั้งปวง ครั้นรู้ยิ่งธรรมทั้งปวงแล้ว ย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวง ครั้นกำหนดรู้ธรรมทั้งปวงแล้ว เธอได้เสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง สุขก็ตาม ทุกข์ก็ตาม มิใช่ทุกข์ก็ตาม เธอพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง พิจารณาเห็นความคลายกำหนัด พิจารณาเห็นความดับ และพิจารณาเห็นความสลัดทิ้งในเวทนาทั้งหลายนั้นอยู่ เมื่อพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง พิจารณาเห็นความคลายกำหนัด พิจารณาเห็นความดับ และพิจารณาเห็นความสลัดทิ้งในเวทนาทั้งหลายนั้นอยู่ ย่อมไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลก เมื่อไม่ยึดมั่น ย่อมไม่สะดุ้งหวาดกลัว เมื่อไม่สะดุ้งหวาดกลัว ย่อมดับกิเลสได้เฉพาะตน และรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป หากปฏิบัติได้ดังนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ประเสริฐกว่าเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย ฟังแบบนี้แล้ว หลายคนก็เข้าใจนะครับว่า สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา จะไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นแล้ว มันเปลี่ยนแปลงไป เราก็จะเกิดความทุกข์ บีบคั้นจิตใจ ฟังแล้วก็ชอบใจ เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นความจริงอย่างนั้น และคิดว่าจะต้องออกไปปฏิบัติ และตั้งใจว่า ต่อไปนี้เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรแล้ว แต่เมื่อกลับไปบ้าน ก็ไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรทั้งนั้น บอกว่า ฉันไม่ยึดมั่นถือมั่น ไปไปมามาก็เข้าทำนองว่า ลูกก็ไม่ใช่ของเรา ภรรยาก็ไม่ใช่ของเรา เงินทองบ้านช่องก็ไม่ใช่ของเรา บอกว่าไม่ยึดมั่น แต่เจอความยึดมั่นอย่างหนักเข้าไปแล้ว โดยไม่รู้ตัว นี่ก็คือ ความยึดมั่นในความไม่ยึดมั่น เพราะว่าความไม่ยึดมั่นที่เขาอ้างนั้น เกิดจากสัญญา ก็คือข้อที่กำหนดหมายจำไว้ ซึ่งรับเอามาถือตาม แล้วก็ยึดมั่นว่า ฉันไม่ยึดมั่น เท่านั้นเองครับ คนที่เอาความไม่ยึดมั่นขึ้นมายึดไว้ แล้วไม่ทำอะไร ไม่เอาอะไร แล้วก็บอกว่า ฉันไม่ยึดมั่นนั้น เขาไม่รู้ตัวหรอกว่า เขาทำไปตามความไม่ยึดมั่นที่เอามายึดไว้ คือเป็นเพียงความยึดมั่นในความไม่ยึดมั่นนั่นเอง เป็นความยึดมั่นซ้อนเข้าไปอีกทีหนึ่ง แถมยังตกลงไปในความประมาทอีกด้วย ความไม่ยึดมั่นที่แท้นั้นนะครับ ต้องเป็นไปเองด้วยปัญญา ไม่ต้องเอาความไม่ยึดมั่นขึ้นมายึดไว้ ถ้าไม่ยึดมั่นเป็นอย่างที่ว่าเมื่อกี้ ก็จะเจอพวกที่อ้างว่า ไม่ยึดมั่นแบบแปลกๆ พวกนี้มีอีกเยอะครับ มีอยู่พวกหนึ่งก็บอกว่า อะไรอะไรก็เป็นอนัตตา ไม่มีตัวตน คนก็เป็นเพียงขันธ์ห้ามาประกอบกันเข้า ไม่มีอะไรจะพึ่งจะยึดถือ ไม่มีนายกไม่มีนางขอ เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว จะฆ่าจะฟันใครก็ไม่บาป คิดแบบนี้ก็ไม่ถูกครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ กรณีเหล่านี้เป็นตัวอย่าง ของการที่ผู้มีกิเลส ยกเอาสภาวธรรมขึ้นมาเป็นข้ออ้าง สำหรับการกระทำด้วยความยึดมั่นถือมั่นของตน โดยเฉพาะกรณีหลังนี้ ถ้าไม่มีเจตนายึดมั่นที่เจาะจงมุ่งร้ายต่อเป้าของการกระทำ จะมีการยกศาสตราวุธ ขึ้นฟันแทงพุ่งเข้าใส่กันได้อย่างไร อันนี้เป็นการกระทำ ด้วยความยึดมั่นถือมั่นอย่างรุนแรงเลยทีเดียวครับ ความไม่ยึดมั่นที่แท้จริงนั้น ต้องเกิดจากปัญญาที่รู้ความจริง อย่างพระอรหันต์ที่ท่านไม่ยึดมั่นนั้น ท่านมีจิตใจเป็นอิสระ แต่ในการดำเนินชีวิตทั่วไป ที่เรียกว่า อยู่ในโลกอยู่ในสังคม ท่านก็ว่าไปตามความจริงของสมมุติ และปฏิบัติไปตามเหตุตามผล สำหรับปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราๆท่านๆนั้น ความไม่ยึดมั่นถือมั่น เป็นได้แค่เครื่องฝึกตนเท่านั้น เพราะความไม่ยึดมั่นของปุถุชน ที่เอามาปฏิบัตินั้น ไม่ใช่ความไม่ยึดมั่นที่แท้จริง มันเป็นเพียงความไม่ยึดมั่นที่รับมาด้วยสัญญา ไม่ใช่เกิดจากปัญญา คือเอาตัวความไม่ยึดมั่นนี้มาจับยึดเข้าไว้อีกทีหนึ่ง จึงเป็นความยึดมั่นในความไม่ยึดมั่น ถ้าเป็นปุถุชนก็ทำได้แค่นี้ครับ คือแค่ฝึก ดังนั้นสำหรับคนทั่วไปที่เริ่มปฏิบัตินั้น ถ้าจะไม่ยึดมั่น จึงต้องคอยระวังให้ดี ถ้าจะให้ปลอดภัย ก็ตระหนักในใจของเราว่า เราฝึกตนในความไม่ยึดมั่น และไม่ลืมว่า เราต้องมีไตรสิกขา คือศีลสมาธิและปัญญาด้วยนะครับ เมื่อเราฝึกบ่อยๆ ถึงแม้เราจะไม่ถึงความหลุดพ้นในวันนี้ แต่เราก็จะรู้จักการวางใจให้เป็น และความทุกข์ของเราก็จะน้อยลงไปอย่างแน่นอนครับ